นะว่าดูที่ลูกนี้จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นหรือไม่เอาปั่นเข้ามาโอ้โหลูกนี้ ทิศหลอดอ่ะมงข้ามประตูออกไปอ่ะเล่นบอลกันใหม่นะลูกนี้ อ่ะลูกนี้นะครับ โค้ชโซกันนี้เราไปที่นี่ อ่ะบอลอยู่ที่จ่าส่งจ่าส่งแตะลงพื้นที่นงนงไปที่บ่าวนุนะครับบ่าวนุมาที่สาดยาวมาที่ สกัดไม่ได้โดยทีมมหาสารคามลูกอยู่ที่บ่าวแจ็คบ่าวแจ็คลำเลียงลูกมาลูกนี้โอ้โหซัดเต็มข้อ super save โอ้โหนะลูกนี้ เข้าประตูไปนะ จากการซัลโวของ บ่าวสัญญานะเดินทางมาจากทางอำเภอชานุมานจังหวัด อำนาจเจริญ นะเป็นลูก เปิดเกมเล่นใหม่ที่กลางสนามโดยทีมผู้สื่อข่าวมหาสารคามนะรอกรรมการก่อนนะใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้นะใจเย็นๆนะเคลียร์ใหม่นะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 3 ประตูต่อ 4 นะครับ บอลอยู่ที่สื่อมวลชนมหาสารคามสื่อมวลชนมหาสารคามกลับหลังไปนะ พักบอลไม่ได้อยู่ที่ ลูกนี้กลับลงมาที่แดนหลังของสื่อมวลชนมหาสารคาม มองหาเพื่อนนะเปิดมาเบาๆนะฮะที่ เพื่อนยังต่อบอลกันอยู่ที่สื่อมวลชนมหาสารคามเอาบอลลงพื้นลงมานะครับยังประกบกันล็อกซ้ายล็อกขวาบอลยังอยู่ในเท้าของทีมสื่อมวลชนมหาสารคามโอ้ลูกนี้มีบิดส้นนะผู้สื่อข่าวโอ้โหจ่าส่งร็อคออนซอนนะอ่ะมาที่บาวดอน บาวดอนบาวดอนต่อบอลมองหาเพื่อน สกัดไว้ได้โดยทีมสื่อมวลชนสารคามบอลอยู่ที่บาวแจ็คนะสกัดไว้ได้โดยทีมสื่อมวลชนมหาสารคามลำเลียงบอลขึ้นมาผ่านมาในแดนของโฆษกศิลปินไทยอีสานมองหาเพื่อนนะบอลยังอยู่ในแดนของโฆษก ลูกนี้ super save โดยประตูของโฆษกศิลปินไทยอีสานบ่าวทองใสนะ เปิดบอลมาตก บอลลงพื้นบ่าวแจ็คอยู่ในแดนของสื่อมวลชนมหาสารคามนะมาที่ทางท่านดรโอ้โหลูกนี้ไม่แตะเลย ไม่มีการจับนะฮะแตะข้ามคานไปประมาณ 2 ฟุตนะฮะ บอลยังอยู่ที่ผู้รักษาประตูของสื่อมวลชนสารคามเปิดมาให้เพื่อนเบาๆนะส่งต่อมาที่ยังอยู่ในแดนหลังของ สื่อมวลชนมหาสารคาม สื่อสารคามมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนล็อกซ้ายล็อกขวานะยังอยู่ที่เท้าของกลับมาที่สื่อมวลชนสารคามล็อกหลบจ่าส่งล็อกออนซอนนะลูกนี้ ล็อกไปล็อกมาบอลยังอยู่ในเท้าของลูกนี้ออกเส้นหลังประตูไปนะ